สวัสดีเจ้า ยายดาวพามาย่างป่าเนาะ ย่างป่าแซลมอนเกลือเจ้า แล้วก็อันนี้ป่าซาบะเนาะ ปลาซาบะครึ่งตัวค่ะ ตัดครึ่งเนาะ ทางร้านเปิ่นตัดคือเนาะเปิ่นจะใส่แพ็คขายเจ้า เขาก็ไปซื้อไม้กันแล้วประดามาตากหลังบ้านเนาะ ตากเพียงมันเม็ดมันมาเจ้าสองแดดเนาะ ป่าซาบะนี่ ป่าซาบะนี่เขาเอาไปตากแดด สักแดดสองแดด <coughs> สองแดด ป่าซาบะกับป่าแซลมอนนี่ เวลาไปซื้อมาเขาเอาไปตากแดดเจ้า ตากสักสองแดด ถ้าแดดแรงๆก็แดดเดียวก็ได้เนาะ ตากคือมันแบบย่างๆอ่ะเจ้า เวลาเอามาย่างกับกระทะมันบัดติดเจ้า มันบัดติดกระทะเนาะ ป่าแซลมอนเวลาเขาซื้อมาแบบสดๆเจ้า เอามาทาเกลือย่าง แต่ถ้าเอามาย่างกับกระทะมันก็จะติดเนาะ มันเป็นปลาเนื้ออ่อน แต่นี่เป็นปลาเกลือเจ้า เกลืออ่อนๆเนาะ นี่เจ้า เวลาย่างต้องใจเย็นๆ ค่อยๆย่าง จะไปให้มันไหม้เจ้า มันจะแบบสุกในมันจะยางเนาะ หอมตลบอบอวนเจ้า อืม ปิ้งแล้วก็เอาไปกับน้ำพริกน้ำปูเจ้า ตำน้ำพริกน้ำปูกับเนาะ ตำน้ำพริกน้ำปูค่ะ กับปลาย่างค่ะ กินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยเจ้า กับข้าวเนาะ มันหอม สิ้นเดียวก็อิ่มแล้วเจ้าเนี่ย ป้าดาวน่ะสิ้นเดียวอิ่มนะ แต่ป้าป้าประมาณสามสิ้น เปิ่นทำงานนักเนาะ กินข้าวล้ำ ซื้อมาทำมาย่างกันดูเจ้า เหมาะเจ้า หอมเจ้า ใกล้จะสุกแล้วเนาะ ปลาแซลมอนเฮาย่างจะฮู้ว่ามันสุกบ่สุก ดูตีรอยปาดเจ้า รอยปาดนี่ถ้ามันเป็นน้ำออกมาแปลว่ามันบ่สุกเนาะ ถ้ามันแห้งสนิทเออแปลว่ามันสุกละ ถึงปลาจะตากแห้งมันก็มีเมือกขาวๆนะ ถ้ามันบ่สุกอ่ะ เหมือนกับปลาสดนั่นแหละ ซื้อมาทำมาย่างกันดูเนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีน้ำพริกน้ำปูด้วยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ